รู้ไหมครับ บ้านสวยแข็งแรงแถมรักโลกสร้างได้จริง การเลือกวัสดุก่อสร้างรักโลก ไม่เพียงช่วยลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม แต่ยังทำให้บ้านประหยัดพลังงานและอยู่สบายขึ้น 1. อิฐบล็อกน้ำหนักเบาบ้านเย็น เพราะอิฐบล็อกชนิดนี้มีช่องว่างอากาศ ภายในทำให้การถ่ายเทความร้อนเข้าบ้านน้อยลงบ้าน จึงเย็นสบาย โดยไม่ต้องเปิดแอร์ทั้งวันประหยัดพลังงานอยู่สบาย เหมือนมีเกราะกันความร้อนอยู่รอบบ้านอยู่แล้ว ไม่อึดอัดครับ 2. ไม้รีไซเคิลบ้านอบอุ่นใช้ไม้จากการรีไซเคิลเฟอร์นิเจอร์เก่า หรือเศษไม้ที่นำมาประกอบใหม่ นอกจากลดการตัดต้นไม้ใหม่ แล้วยังให้บรรยากาศบ้านที่อบอุ่น เป็นธรรมชาติแข็งแรงและสวยงามไม่แพ้ไม้แท้ นี่คือการให้ชีวิตใหม่กับวัสดุเก่าบ้านจึงอบอุ่นทั้งกายและใจ 3. หลังคาพลังงานแสงอาทิตย์บ้านประหยัดค่าไฟแผ่นโซลาร์เซลล์เปลี่ยนพลังงานแสงอาทิตย์ เป็นไฟฟ้าใช้ในบ้านลดค่าไฟฟ้าระยะยาว และยังเป็นพลังงานสะอาดยิ่งแดดแรงเท่าไหร่บ้านก็ยิ่งใน บ้านก็ยิ่งได้ประโยชน์มากขึ้น แดดที่เคยร้อนจัดกลายเป็นพลังงานฟรีๆให้บ้านคุณเลยครับ เห็นไหมครับ วัสดุแต่ละอย่างไม่ใช่แค่สร้างบ้านให้อยู่ได้แต่สร้างบ้านที่เย็นสบาย อบอุ่น และประหยัดพลังงานไปพร้อมๆกันนี่แหละครับ บ้านรักโลกของอนาคต บ้านที่ดีไม่ได้แค่แข็งแรง แต่ต้องอยู่รวมกับโลกได้อย่างลงตัวผม ForemanX ครูช่างจากอนาคต จะพาคุณก่อสร้างบ้านรักโลกไปด้วยกัน กดติดตามจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้ครับ